สวัสดีค่ะ
สบายด
สวัสดีคีรับ ผมบ่าวนิพล คำตากล้าครับ กับน้องปิ่นน้องที่เอว หลังจากที่หายไปโดนเติบ เกือบ3 เดือนที่หายไป กะ เฮา ไปสร้างฝัน หายไป3 เดือน กับเป็น ช่วงที่โควิดเข้ามาพร้อม
ถ้าก็ไปเที่ยวใส่ต้องใส่แมสพร้อม
จ้ะ การระยะเวลาเกือบ3 เดือนที่ เฮาสองสามคนเฮาสามคน
แม่บอกแม่
สร้างฝันครับ
บอก
ฝันน้อยๆที่ พวกเฮาคิดไว้ ก็คือการที่มี ที่ สักแปลงหนึ่ง เพื่อเฮ็ด บ้านสวนน้อยๆเพื่อมีที่ให้น้องปิ่นไว้ได้ปลูกผักแหน่ แล้วก็ บ่าวนิพนธ์เองก็อยากจะเฮ็ดเรือนหลังน้อยๆไว้ อีกมุมหนึ่งของสวนจั่งซี้เป็นส่วนตัวให้แม่เพิ่นมาอยู่นำ ก็ช่วงระยะเวลาที่หายไปก็ เป็นช่วงที่ เข้าสปป.ลาวบ่ได้เนื่องจากบ่มีผู้ใดตั้งตัวบ่มีผู้ใดรู้ว่าจะมีโรคระบาด เกิดขึ้นก็คือ โรคโควิด 19 พอบ่ได้เข้าสปป.ลาวปุ๊บก็ช่วงนี้ก็เลยเป็นการ ทบทวน ทั้งๆที่ บวกกับสุขภาพของผม มันก็เลยเป็น เหตุให้ลงมือปฏิบัติเลย การ บ่สบาย ก็เฮ็ดให้ ทัศนคติวิธีการคิดเปลี่ยน มาบวกกับโควิดที่ เฮ็ดให้ ทุกคนปรับตัวครับ ทุกคนกระทบแล้วก็ปรับตัว หลายๆพื้นที่ แย่ง บ่แม่นแย่งขาด ในเรื่องอาหาร หน้ากากอนามัยในช่วงแรกๆที่จะเห็นดีครับ การกักตุนสินค้าเกิดขึ้นเฮ็ดให้แนวคิดของผมก็เลย ยิ่งต้องลงมือทำณเดี๋ยวนี้ก็เลยเอาเงินเก็บที่มีอยู่มาสร้างฝันก็คือ มา เฮ็ด โคกหนองนา จริงๆแล้ว จะเฮ็ดเป็นบ้านสวนล่ะครับแต่ว่าโคกหนองนาเนี่ยมัน เหมาะสำหรับที่บวกกับสิ่งที่เราคิดไว้อยู่แล้วคือมันแมทกันพอดี ก็เลยเอาโมเดลของโคกหนองนานี่ มาเฮ็ด ส่วน เนื้อที่ ที่เฮาเฮ็ดนี่ก็ประมาณ4ไร่ จริงๆก็วางแผนมาโดนครับแล้วก็เขียนแบบหาแบบต่างๆไว้แต่โดนแต่ว่าจริงๆมาได้ ผมเขียนวาง10นาที โดย นี่นะครับ แนวคิดหลักก็คือมาจาก น้องที่เอา ที่เป็นตัวเชื่อมสายสัมพันธ์ของผมกับน้องปิ่น ก็คือ ตัวเชื่อม ระหว่าง ประเทศไทยกับประเทศลาวผมใส่ตัวแทนจั่งซั้นเพราะว่าน้องที่เอาเป็นลูกครึ่งไทยลาว ซึ่งน้องปิ่นเป็นคนลาวบ่าวนิพนธ์เป็นคนไทยครับ ตัวที่ก็คือไทยแลนด์ L ก็คือลาว ก็ได้ตรงนั้นมาเป็น center ในการคิด ก็เลยเอา ที่ L เป็นหลักบ่อที่ L เป็นหลักแล้วก็ เขียนแบบออกมา10นาที เอาให้น้องปิ่นเบิ่ง กะบ่ต้องหยังมากมายครับเอาเลย10นาทีก็ถือว่าโอเคเลยก็เอาแบบตามนี้ เดิมที่ที่ดินแปลงนี้ จะเป็นไร่นาครับ จะเป็นไร่นาทั้งเบิดเลย แล้วเรากลับมา ให้ หารถแมคโครหารถที่จะเฮ็ด กะหลายเจ้าครับ แต่บังเอิญมาได้ หมู่ที่ สมัยเรียน อยู่เทคนิคสกลนครนำกัน คิดว่าตอนแรกคิดว่าหมู่รับแต่งานประมูลรับแต่งานหลวง แต่ว่าเห็นหมู่ไปเฮ็ด งานนะ เป็นโคกหนองนา ตอนนี้อีสานเหนือก็เริ่มอีสานใต้เพิ่นไปหลายแล้วครับไปไกลแล้วในการทำโคกหนองนา ผมก็เลย เห็นหมู่ไปขุดแล้วก็ส่งแบบมาให้เบิ่งว่าแบบนี้พอได้บ่ผมก็เลยว่าโอเคได้เลย ก็ให้หมู่มาซอยในการขุด ก็ขอบคุณเสี่ยเปิ้ลครับ เสี่ยเปิ้ลแบ็คโฮซิ่งอำเภอบ้านม่วงสกลนครครับพี่น้องสนใจ ไป ขุดบ่อถมที่ก็ติดต่อมาได้ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์เสี่ยเปิ้ลให้เสี่ยเปิ้ลก็เป็นหมู่ก็ได้เสี่ยเปิ้ลมาขุด เดิมที่พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นไร่นาเฮาก็ให้แมคโครมาเคลียร์ลิงครับมาเคลียร์พื้นที่ปุ๊บแล้วก็ เริ่ม วางแบบ จริงๆแล้วต้องชื่นชมคนขับเก่งครับ แมคโครนี่ บ่ต่างกันนะครับมีบ่กี่ยี่ห้อพี่น้องเพียงแต่ว่าคนขับประสบการณ์เพิ่นหลายเพิ่นเก่ง ปกติต้องมาพอเคลียร์ลิงเสร็จต้องโรยปูนขาวต้องตีแบบแต่ว่าอันนี้บ่ต้องเลยครับคือผมทิมแบบให้แมคโครจัดการเอง เพิ่นก็เริ่มด้วยสระวงกลมสระแรก แล้วก็ไป พอ ขุดสระวงกลมเนี่ยเพื่อเอาดิน เขาจะถ้อยขึ้นมาเขาจะตักแล้วก็ถ้อยขึ้นมาถมที่ที่เขาต้องการที่จะสร้าง ผมจะจุดกันไว้ประมาณสัก 2-3 งานนะครับ ประมาณสัก3งานถึงไร่ประมาณเนี้ย ประมาณ3งานถึงไร่นึงจะเป็นพื้นที่ที่ ถมไว้ ใช้ประโยชน์ครับ ส่วนอีกที่เหลือก็จะเป็นพวก คลองเนาะ คลองเป็นบ่อหนองมีบ่อตัวที่ บ่ออีหลาบ่อหยัง บอกว่ากับลุง
ที่แอวไทยลาว
บ่อที่แอลไทยลาวบ่อตัวที่กับบ่อตัวแอลที่เป็นเซ็นเตอร์ แล้วก็จะมีบ่อเลข8ครับบ่อเลข8จะเป็นบ่อตาน้ำที่ผมให้หมู่นี่ขุดให้เลิกๆเพื่อทะลุสั้นดินดานเพื่อเอา ให้น้ำออกบ่อครับบ้านเฮาว่าให้น้ำออกบ่อเพื่อให้เป็นธนาคารน้ำเป็นตาน้ำ แล้วมีบ่อเลข8มีบ่อตัวที่เขาก็มีคลองใส่ไก่แค่นี้ครับก็บ่มีหยังมากมาย ดินทั้งเบิด ก็เอาขึ้นมาถม บ่พอพุ่นล่ะครับดินบ่พอ พอเฮาขุด อิหยังเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เฮาฝังล็อกหัวก่อนเนาะ มาฝังล็อกหัวก็ต้องปินก่อนครับ ทุกอย่างครับทุกอย่าง อยู่ในนี้แทบทั้งเบิด ผมเฮ็ดเองนี่คือระยะเวลาที่ บ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้อง ได้รับชมก็เนื่องด้วย1โควิดครับ2ก็ถือช่วงโควิดนี่เฮา เฮ็ด ผมกะ คนคนเดียวครับพี่น้อง กะเฮ็ดเองซะส่วนหลาย ลักหัวขุดเองฝังเองกับน้องปิ่นจริงๆน้องปิ่นกะ กลับมาโดนเลย2 เดือนหรอ
เดือนกว่า
เดือนกว่าครับประมาณเดือนกว่า
กลับมาก็มาปลูกหญ้าแฝกอ้อมที่
เอาปลูกหญ้าแฝก
ดึงหนามหมากจับ
ดึง ปลูกหญ้าแฝกพอขุดรถเสร็จขุดเสร็จเฮาก็มาดึงน้ำจับ ปลูกหญ้าแฝกไว้ แล้วก็ปลูกตะไคร้ แล้วก็เฮ็ดระบบน้ำครับ ตอนนี้ระบบโครงสร้างระบบรูปร่างง่ายๆคือรูปร่างเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็ ในความฝันเล็กๆของพวกเราก็ถือว่าเพิ่งนับหนึ่งครับเพิ่งนับหนึ่งเพิ่งเริ่มต้น ตอนนี้เหลือแต่สิ่งปลูกสร้างตอนนี้ก็ เฮาก็เอาส่ำนี้ไปซะก่อนมีน้ำ แล้วก็ ต่อไปก็ต้องลงต้นไม้เพราะว่า สิ่งที่สำคัญก็คือต้นไม้ครับ ไอ้เฮือนนี่เฮามีเงินเฮาสามารถสร้างได้เลยบอกสร้างว่าอาทิตย์เดียวหรือ2อาทิตย์ก็สร้างได้ แต่ต้นไม้นี่เฮาต้องใช้เวลาครับพี่น้อง ใช้เวลาในการเติบโตเฮาบ่สามารถท่าได้สิ่งสำคัญก็ต้องลงต้นไม้ก่อน ที่เหลือก็ เดี๋ยวค่อยไปช้าๆคือปวกสร้างหั่ง ผู้เฒ่าว่าคือปวกเฮ็ดหั่งตัวน้อยๆครับ แต่ว่าหั่งปวกบ่ธรรมดาพี่น้อง หั่งปวกนี่ไปคู่หม่อง แล้วก็ไปคือเต่า ที่มันแข่งกับกระต่าย สุดท้ายก็เต่าชนะเนาะพี่น้อง ก็เลยบ่เร่งรีบครับตอนนี้เฮาก็เอาเงินเก็บเฮามาลงทุนตรงนี้ไว้ ก็ตอนนี้ก็ได้แต่ พวกบ่อพวก
แม่ อันนี้น้องกระจายก็ต้องเก่งก่อนมันเนาะ
เหลือที่เหลือก็จะลงต้นไม้ครับ อันไหนก็ลูก
ครั้งสุดท้ายเตายังว่าเก่ง
เต่ายังบ่เก่ง
เต่าบ่เก่งอะนะ
เอ้าบ่แม่นลูก
กระต่ายเก่งก่อน
กระต่ายเก่งกว่าบ่เต่าชนะกระต่ายเต่าแล่นกับแข่งกระต่ายเต่าชนะกระต่าย
แต่ว่าเจ้ายังช้า
ฮะ
เอาเต่ามันย่างช้า
เจ้ายัง
เต่าย่างซ่า
อยู่
แต่ว่าเต่าย่างซ่าบ่ลูกโอ้ยล่ะจะไปคือกระต่ายบ่
เจ้ายังช้า
โอ้โดดคือกระต่ายเลย บ่ได้ลูก
อยู่ไสเงินลูก
บ่ได้บ่ได้
บ่มีเงินไปบ่ได้เด้
ตอนนี้เฮาก็ได้แต่ ระบบ เขาเอิ้นว่านับหนึ่งครับตอนนี้ได้โครงสร้างแรกๆปูแล้วก็สิลงต้นไม้ที่สำคัญคือต้นไม้แล้วก็ เดี๋ยวค่อย มาเฮ็ดสิ่งปลูกสร้างมาสร้างบ้าน แล้วก็อยากสร้างบ้านให้แม่หลังน้อยๆมาอยู่นำก็อีกจักหน่อยครับเฮาค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะว่าตอนนี้ก็ <laughs> เงินเอามาลงตรงนี้แทบจะทั้งเบิดแล้วครับ
เบิดเลยล่ะ <laughs>
ครับเบิดเลย
เบิดเลย
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เบิดไปนำการที่จะไปหาหมอ สุขภาพเจ้าของครับ เบิดไปช่วงนั้นก็หลาย มันก็เลยเฮ็ดให้ เกิดโคกหนองนา บ่าวนิพลคำตากล้านะครับจริงๆแนวคิดก็ต้องการมีบ้านสวนหลังน้อยๆแล้วก็มีที่น้อยๆพอให้น้องปิ่นได้ปลูกผักแต่ว่าก็ได้เฮ็ดเป็นอันนี้ก็เฮ็ดเป็นสวนให้เฮามีซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่นี่ ให้เฮามี เขาเอิ้นว่าบักพริกบักเขือบักแตงทุกอย่างครับให้เฮาบ่ต้องไปซื้อ เอาเงินที่ เขาจะซื้อกับข้าวแต่นี่ไปหา เกษียณของคนวัยทำงานเกษียณของคนทำงานก็คือ60ปี แต่นี่ไปหา60ปีก็เอาถือว่าเอามาฝากไว้ตรงนี้ให้เฮามีทุกอย่างแรกๆก็อาจจะได้ซื้อกินครับ อาจจะได้ยังบ่ลกเข้าโต พอเฮามีบักพริกบักเขือบักแตงบักนั่นบักนี่ปูปลาหน้าหอยเฮาครบแล้วก็ คงจะอย่างน้อยก็คงจะบ่ได้ซื้อครับถามว่า การเกษตรเฮ็ดให้แบบ รวยเลยมันก็บ่รวยนะครับเฮาบ่ได้เฮ็ดแบบ ว่าต้องรวยเพราะว่าเกษตรนี่ถือว่า เฮาเฮ็ดเพื่อกินสิ่งที่เจ้าของปลูก ทุกอย่างที่เจ้าของมักกินคือจั่งปราชญ์เกษตรกรหลายๆท่านเพิ่นเว้า ถือว่าเอาเงินฝากเฮามาฝากไว้ตรงนี้แล้วก็ที่สำคัญ ต้นไม้มันใช้ระยะ เวลาในการเติบโตครับบ่คือสิ่งปลูกสร้างเฮามีเงินเฮาสามารถสร้างได้เลย แล้วก็ เมื่อยตอนนี้นะจักหน่อยที่ผ่านมาเฮ็ดเวียกดำเบิดครับทั้งสาม ดำเบิดทั้งที่แอวทั้งน้องปินทั้งบ่าวนิพนธ์ก็พากันลุยเต็มที่ตากแดดตากอันนี้เฮ็ดเองบักจก
โอ้ยแล่เลยเด้
แต่ละมื้อก็แบกบักจกอยู่สวนนี่แหละครับเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ก็พอได้เฮ็ดแล้วมันก็
นี่ขาว
ถามว่าเมื่อยบ่
แม่นี่
มัน
นี่
เมื่อยแบบภูมิใจครับพี่น้อง
นี่ขาวก็
อันไหนขาวเล็บบ่ลูก
นี่ขาว
จ้ะ
เมื่อยอยู่ยามเฮ็ด เฮ็ดแล้วมานั่งบัดนี้ ได้เบิ่งก็หายเมื่อยบัดนี้
คือมันเมื่อยบ่คือเมื่อยไปเฮ็ดให้ผู้อื่นนะมันเฮ็ดของเจ้าของนะมันเมื่อยบ่เป็นครับผมนี่อยากเฮ็ดอยู่ตลอด ยามมื้อคืนนี่โอ้คือนานแจ้งแท้อยากตื่นไปเฮ็ดเวียกพี่น้อง อยากลุกขึ้นมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เช้ามาผมก็มาสวนมาเฮ็ดแบกบักจกมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ครับ ระยะเวลาที่หายไปก็นี่แหละครับก็ขอบคุณ พี่น้องทุกท่านครับขอบคุณทุกท่าน เอ้านั่งสวยๆไหมลูกให้หยัง
นี่นะ
โอ้คันโอเค
ขี้ดิน
เอานั่งสวยๆนั่งสวยๆนั่งสวยๆ
ปิดไว้ปิดไว้ <laughs>
ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่ถามหาขอบคุณทุกท่านที่ เป็นกำลังใจให้ พวกเราทั้ง3คนครับกะ ตอนนี้ก็ถือว่า เป็นรูปเป็นร่างแล้ว ที่เหลือเราก็ จะมาลงต้นไม้ กะ มีพันธุ์พืชดีๆกะ ผ่านมาทางนี้มาฝากบ่าวนิพนธ์ได้ครับมาปั่นกันเฮ็ดแนวครับ อยู่ที่
ถ้าเอาผลออกหมากมันบัดนี้
เพราะว่าเรา จริงๆช่วงนี้เป็นช่วงไห้มากอยู่สปป.ลาวเป็นช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบ ยามลงนาพี่น้อง ยามลงนาเนี่ยบ่อึดแนวกินครับบ่อึดแนวกินบรรยากาศก็ดีเขียวขจีไปนา มันมีความสุขมากกับชีวิตที่แบบ อยู่กับธรรมชาติครับมันชื่นชอบ ต่างกันบางคนก็มักชีวิตในเมืองนะครับแต่ส่วนตัว
แม่โทรศัพท์ปิดละ
ผมแล้วผมมักชีวิตชนบท
โทรศัพท์ปิดแล้วแม่
มักชีวิต
ไว้นี่ละ
อยู่กับธรรมชาติจังซี่
เอาไว้นี่ละยามมัน
อ่ะ น้องที่เอาเว้ากับป้ากับลุงนะป้ากับลุงคือฮอดอีหลาบ่ถามป้ากับลุงนะลูก
ปากับลุงคิดฮอดนี่ลาวะ
เอา
อีหลาแลปี้ปี้
อีอยากแยกจีจีเก็บมือขาว
หลาแลปี้ปี้ ก็เดี๋ยวจะอัปเดตโคกหนองนา อัปเดต ให้พี่น้องได้เบิ่งไปเรื่อยๆครับเพราะว่า
เว้า
อีกโดนครับ
ป้ากับลุง
อีกโดนครับที่เราจะสามารถเข้าสปป.ลาว
จ๋า ฮะ
ได้
เว้าดีๆเฮ็ดดีๆเอาหือขึ้นหยังกับผม
ผมเบิ่งแล้วเบิ่งสถานการณ์แล้วเพราะว่า ตราบใดที่ยังบ่มีวัคซีน
อีอยากชู
ตราบใดที่
นั่งลงนั่งลง
วัคซีนก็มีหลายตัวแล้วก็โรคก็พัฒนากลายพันธุ์ไปเรื่อยๆตราบใดที่ยังมีโรคอันนี้อยู่ยังบ่มีวัคซีนที่ชัดเจน
ป้ากาจุ ง ถ้าป้ากับลุงอยากไปเที่ยวต้องใส่แมสพร้อม
ผมว่า สิเป็นแนวนี้ครับ ป้ากับลุงอยากไปเที่ยวต้องใส่แมสพร้อม อยากไปหาน้องเอ็มอยากไปหาพ่อเฒ่าแม่เฒ่าแล้ว น้องที่เอาแต่ว่าไปบ่ได้ครับเพราะว่า ตอนนี้ กะควบคุมโรค เฮาเองก็คือฮอดสปป.ลาวแล้วก็ เป็นห่วงพี่น้องทั้งพุ่นเป็นกำลังใจให้พี่น้อง ทางสปป.ลาวเป็นกำลังใจให้พี่น้องอยู่ซุหม่องซุบ่อนครับ กะ ผมเชื่อว่ากระทบไปเบิดทั้งโลกครับ ก็ขอให้เหตุการณ์เลวร้ายในครั้งนี้ผ่านไปด้วยดีเป็นเหตุการณ์ของครั้งใหญ่ของ เกิดมาบ่เคยเห็นนะครับเนาะพี่น้องที่จะปิดบ้านปิดเมืองอยู่ไผอยู่มันแบบนี้ ตอนนี้ก็ ขอให้ มันไปเร็วๆไปจากพวกเฮาเร็วๆให้ความสุขกลับมาหาพวกเฮา เร็วๆอีกผมก็จะได้ ไปซอยพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเฮ็ดเวียกทั้งพุ่นแน่พ่อเฒ่าแม่เฒ่าก็อยากมาซอยเฮ็ดเวียกครับอยากมาซอยลูกเขย ให้ไปฟังลักหัวซอยบ่ให้มาเฮ็ดเวียกซอยบ่จังซี่ครับพ่อเฒ่าแม่เฒ่าก็แต่ว่ามันเหตุการณ์บ้านเมืองเป็นจังซี่นะครับพี่น้องก็มาบ่ได้ กับผมก็เบิ่งว่าอีกโดนกว่าจะเข้าสปป.ลาวได้เพราะว่าการจะเข้าไปบ่แม่นเรื่องง่ายครับต่อไปนี้ผมว่าต้องมี ใบควบคุมโรคต้องได้รับอนุญาต อาจจะ ได้เข้าเฉพาะคนทำงาน หรือนักการทูตหรือนักเรียนนักศึกษาประมาณนี้ฮะ คนที่จะไปท่องเที่ยวผมว่าตอนนี้ยังรอไปก่อน
ค่ะ
กับภาวนาให้ เหตุการณ์ดีขึ้น เพราะว่าตอนนี้คือฮอดสปป.ลาว คือฮอด พ่อเฒ่าแม่เฒ่าคือฮอดทุกคนครับคือฮอดพี่น้องทั้งคน
เห็ดปวกก็ออกแล้วได้ทางบ้านบัดนี้
เพราะว่ามัน ยามนี้นี่คือของกินหลาย ยามฝนนี่เป็นยามหยังที่ ทั้งแนวอยากแนวกิน บรรยากาศเนาะ
ทั้งปลาทั้งอิหยังละ
อีกจักหน่อย น้ำมาน้ำกระดิ่งมาครับพี่น้องจำมา คลิปไปใส่เบ็ดเพียกได้ไหมครับจักหน่อยได้ไปใส่เบ็ดเพียกน้ำกระดิ่งใส่ปลาเครื่องใหญ่ โอ้หลายครับหลาย ก็เอาไว้เดี๋ยวจี
บักหอยภูก็สิออกแล้วเด้บัดนี้
อีกอย่างหนึ่งคือบักหอยผู้ แล้วก็ เอียงก่อนเขาจะเอามาเลี้ยงปู
กับหอย
หอยหน้าบ่าวนิพนธ์ตอนแรกคิดไว้บ่คิดว่าเหตุการณ์โควิดจะเกิดขึ้นบักหอยหน้าว่าสิเอามาเลี้ยงอยู่นี่นะครับบักหอยหน้า แล้วก็ปูผู้เนาะ ปูผู้แน่ แล้วก็ว่าสิเอาเข้าไก่น้อย มีหน้าอยู่แปลงนึง <laughs> เอามาไว้ลง ว่าจะเอา
บ่ได้ดำจ้อย
เข้าไก่น้อยมาเฮ็ดแนวเอาไว้ปันพี่ปันน้อง สรุปคือ มันบ่มีไผคาดคิดครับว่าโควิดจะเข้ามา
คือว่า อีหล่าไปตลาดเห็นไก่น้อยมีสีเต็มเลยอ่ะเต็มกองหมดเลย
อ๋อ
พ่อ
ที่เป็นสีชมพูสีเหลืองนะบ่
โอ้ยละเห็นไก่มีสีบ่ลูก เดี๋ยวพ่อซื้อมาให้เลี้ยงตัวหนึ่งเอาวะ
เอาสีเขียว
สีเขียวโอเค เอาบอกป้ากับลุงกัน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวนิพลคำตากล้าด้วยนะคะ บ๊ายบาย
โอ้ยังบ่ลืมสคริปต์ตัวนี้โดนเราบ่ได้ถ่ายคลิปยังบ่ลืมสคริปต์ตัวนี้
นึกว่าลืมแล้ว สิฮอดวันเกิดอีหล่าแล้วเด้อป้ากับลุงอวยพรให้อีแอวแน่นะ
บอกป้ากับลุงอวยพรวันเกิดให้อีหลานะ16 มิถุนา
ป้ากับลุงเอ๋ยพรวันเกิดให้อีหลาในที่วันที่ทุนา
16 มิถุนานี่กะอีหลา 4ขวบนะลูก
วันที่ 16
อีหลาที่ได้ของขวัญ
4 ขวบแล้ว
2ขวบนะลูก 4ขวบอีหลาได้4ขวบ
ที่ อีหลาที่ได้ของที่วันเกิดอีหลาและอีหลาที่ได้นาฬิกาไอโม
ยังว่าลืมอยู่
โอเคโอเคเดี๋ยวผมจะพาพี่น้อง คลิปต่อไปเดี๋ยวผมพาพี่น้องเบิ่ง
ไม่เอา
ย่างชมบรรยากาศอยู่สวน ปัจจุบันว่าเป็นจังไดแล้วก็เบิ่งแทงน้ำของบ่าวนิพนธ์ที่ลงมือทำเองเบิ่งระบบน้ำอยู่สวนครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านครับที่ถามหาขอบคุณทุกท่านที่ เป็นกำลังใจให้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมให้กำลังใจพวกเฮา มาโดยตลอดครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สบายดี
นาฬิกาไอโม่ป่ะบ๊ายบายป้ากับลุงแล้วไก่สีเขียวเต้โอเคเดี๋ยวเขาซื้อให้ไก่สีเขียวแล้วไป กลับบ้าน
กลับบ้าน ที่พ่อเขา